กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วในเก่งคนเดิมเพิ่มเติมคือข้อมูลนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอะไร อยากรู้แล้วล่ะสิ วันนี้ผมพูดถึงกล่องสุ่ม นะครับ กล่องสุ่มเงิน มันเป็นกล่องสุ่มพิเศษนะครับ ที่ได้จาก การคราฟของนั่นเอง มาดูกันเลยนะฮะว่า เมื่อคราฟของแบบไหนคราฟยังไง ถึงจะได้นะครับผม โอเค กด L ขึ้นมานะ ผมว่าหลายคนคงจะทราบแล้วล่ะ วิธีคราฟของนะครับผม โอเค สมมุติว่า ผมจะคราฟโซซิลรวมชิ้นไม้อันนี้นะฮะ รวมชิ้นไม้ประดิษฐ์อันนี้ ผมคราฟแบบสามชั่วโมง มันจะได้ไว แล้วผมเอากล่องเอาไม้ไปขายได้นะฮะ ก็ตีไปร้อยหนึ่งร้อยสิบต่ำๆก็เก้าสิบนะครับผม ก็กำไรนิดนึง แต่ที่ผมหวังเลยก็คือ อันนี้นะครับ กล่องเสี่ยงโชค มันจะได้จากหลังที่เราคราฟเสร็จนะฮะ เมื่อคราฟเสร็จมันจะเป็น อย่างนี้นะครับ คราฟเสร็จจะมีรูปบวกขึ้น ข้างบนนะฮะ ว่าเราได้กล่องนี้มา โอเค มาดูกันนะครับ ว่าไอ้กล่องเนี้ย <laughs> มันแจกอะไรนะครับ มันเขียนว่ากล่องเสี่ยงโชค สามารถได้รับโกสุ่ม ห้าสิบ ถึง ห้าพัน โก นะฮะ ห้าพัน โกอ่ะ โอ้โห แค่ผมครับไอ เนี่ยมาได้มานะ ห้ากล่องผมเปิด ห้าสิบ โกได้ ห้า อัน ก็กำไรแล้วนะฮะ แค่นี้ก็กำไรแล้ว แต่นี่มีสุ่มถึง ห้าพัน โก อ่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ละ สองสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย อย่าง อย่างมากผมเดาๆเลยคือพันโก นะฮะ แต่อยากได้ ห้าพัน ไปเลยอ่ะ <laughs> โอเคนะครับ คงทราบวิธีคราฟไปแล้วนะ คราฟยังไง คราฟตรงส่วนไหน ก็คือคราฟตรงซื้อขายแค่นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผลิตแบบไหนก็ได้ ไม่เกี่ยวว่าจะต้องผลิตชิ้นไม้หรือผลิตหินหินเปลี่ยนรูปนะครับ เป็นอะไรก็ได้ โอเค ครับเสร็จก็มาอย่างนี้เลย ผมจะเปิดให้ดูเลย ห้ากล่องรวด นะครับ ฮะ เดี๋ยว อ๋อ อ๋อ มันให้ใช้ของด้วย ผมไม่ได้กดดูนะฮะ อือหือ แล้วไม่มีอ่ะ ไม่ได้เตรียมมานะครับ โอเค ลงทุนนิดนึง เอาเลย ลงทุนไปเลยนะฮะ เปิดให้ดูหนึ่งกล่อง นะครับ การลงทุน ย่อมมีความเสี่ยง จัดไป ห้าสิบโก ก็กำไรสิบ นะ กำไรสิบโก เอาไปขายก่อน นะฮะ โอเค แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย